ฮ้อน
นี่เครื่องปั่นบอเครื่องปั่น สูตรอันนี้ปะเนี่ยนี่หอมกว่า
ตามเบาไม่ได้จิ้มหลายตัว มันมีแบบเครื่องปั่นพอเห็น แต่เกามีเด้ เห็นไปหมด
สากไม่ใช่แม่สากคือเป็นสากเลย สากไม่ใช่สาก
นี่สาดเลย ย่อมฤดูตาลสิบ่เห็นหู นี่
เกี่ยวยังกันเนี่ย
เกี่ยวสายตา อันผมบ่หมองบ่ย่อมได้เลย ตำมาบ่ได้เก๊กหลายน้ำจิ้ม
ตำแหละ
มันปิดจิ้มหลาย
เขาครับ ให้น้ำจิ้มให้น้ำจิ้มน้ำจิ้มกุ้ง จิ้มซีฟู้ด ให้น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มซีฟู้ดกินกับกุ้ง กับปลาหมึก แม่เพิ่นอยากกับน้องสาวอยาก ให้บรรลุ พริกสิบบาทสิบบาทครับพริกบาทเขาสิบบาทได้บักหลายนึงไง ทุ่งแงงสิบบาท บ่อึดบ่ได้อยู่ในกินมาบ้านกันเลย สิบบาททุ่งแงงนึง ไป ใส่ขวดน้ำหอมใส่ขวดน้ำหอมครับ จังหอม ไม่ต้องเอาออกไปเลย แม่ชูรสอยู่ไหนแม่ชูรสชูรสน้ำตาล
กล้องนี่แหละ
บอก
น้ำกล้องมาหลายน้ำหลายน้ำตาล
น้องสาวน้องสาวอยู่ข้างนอกครับพี่ น้องสาวน้องสาวเลี้ยงลูกอยู่ น้องสาวเลี้ยงลูกอยู่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเสียกล้อง เสียกล้องห้วยเล็กจุรสจุรส <laughs> สุรสครับสุรสสวัสดีครับเสียกล้อง <laughs> เอาเอาแก้วเราแม่เนี่ย จังเลื่อนจังเลื่อนครับจังเลื่อนจิ๊บไป หอมขนาดเลยอ่ะ ไปหาผักซี่บ้างครับ จิ้มซีฟู้ด อืมหอม ได้ยังกินแรงเนาะทางนั้น สบายสบายดีสบายดี สบายดีแม่ฝนเนาะ แม่ดอง ให้กับเขาให้กับแก้มกับแก้มไม่กับทั้งกับแก้มทั้งกับเขา แม่จะเอาปลาหมึกไปผัดน้ำวะเนี่ยเดี๋ยวตามพี่เพื่อ เอาปลาหมึกไปผัดกะเพราพร้อมน้ำดีกว่า เออเดี๋ยวผัดกะเพราเดี๋ยวเดี๋ยวตำพริกให้ เอาผัดกะเพราพร้อมเนาะ เฮ็ดกับข้าวมาจะผัดกะเพราปลาหมึกกันแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดให้ให้แม่ พอดีไปตลาดเห็นในกุ้งในกุ้งกับ ปลาหมึกมากับหอย บ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วแซ่บบ่วุ ไก่ บ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้ว ลืมสูตรแล้ว ลืมสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้ว โอ้หอมหอมหอม หอมมากๆเลย โอ้ กินน้ำกินน้ำ น้ำลำไยให้กระเจี๊ยบ <laughs> อยู่บ้านครับอยู่บ้าน อยู่บ้าน มะนาวมะนาว ตำแหลกละ ถ้าบ่แหลกมันสิ บ่แซ่บนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดต้องตำแบบละเอียดละเอียดถ้าไปปั้น ถ้าไปปั้นเนี่ยมันก็เป็นใบพัดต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 ัดซื่อ มัน มันละเอียดอยู่แต่มันบ่ได้ความหอมมันบ่แตก ถ้าตำเอามันจะหอมกินกินพริกกินหยังกิน จะหอม
กะเพราเจ๊หรอลูก
ฮะ
เรียกแค่ไม่ดีกินกัน แกงอิหยังอันนี้แกงเห็ดบ่
เห็ด
เห็ดขมบ่
เห็ดเห็ดขม
เห็ดขม
ขวดนี่ไม่ต้องไปเอาออกนะครับขวดเนี่ย ขวดนี่ไม่ต้องไปเอาออกเอาใส่เลยเอาใส่น้ำกันตอนเขาตำเนี่ย ตำให้ละเอียดเลยมันหอมขวดนี่มันมันมันจะหอมหอมมากๆหอมอีหลี
มันอยู่หลังบ้าน ก็โล
อยู่ร้านเขาใส่ น้ำกระเทียมดองแต่เขาไม่ได้ใส่หลายเขาใส่นิดหน่อย ได้สูตรมาพอดี อยู่น้ำมู เพิ่นอยู่ร้านไอ้ นี่ครับน้ำกระเทียมดองใส่น้ำกระเทียมดองนิดหน่อยน้ำจิ้มซีฟู้ด ทำให้มักนัวกับใส่ชูรส ใส่ชูรส สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับพี่ถูสวัสดีครับ <laughs> มาทำกับข้าวให้แม่กินครับพี่นานๆที่กลับบ้าน นี่น้ำกระเทียมดองน้ำกระเทียมดองใส่ลงไปเลยครับ ใส่ไม่ต้องใส่เยอะ <laughs> มามาสวัสดีครับไอ้เจี๊ยบโอ้ยกลับบ้านคือไม่เห็นจักเทื่อไอ้เจี๊ยบ เมื่อวานนี่ไปกินป่าอยู่นะเมื่อวานเมื่อวานไปกินป่าอยู่นาอยู่
กินแล้วก็เขาทำงานแล้ว
อันนี้น้ำปลาครับอันนี้น้ำปลาปลาใส่ปลา ปลาใส่ลงไปเลย ลงไปเลย น้ำตาลน้ำตาลโอ้ยจิ๊บเฮ็ดงานบ่ว่าจะไปบ่เห็นจักเทื่อ น้ำตาลอันนี้ใส่น้ำตาลครับน้ำตาลใส่น้ำตาลที่จริงต้องใส่น้ำตาลปี๊บนะครับอันนี้น้ำตาลปี๊บบริสุทธิ์มาก็ใส่ใส่น้ำตาลตาลทรายตาลทรายใส่ลงไปนิดหน่อย
เอาออกจากน้ำแข็งบ่
ได้ไหม
นี่แค่ปลูก
ไปเลย ใส่ลงไป มะนาวมะนาว
ด้วยค่ะ
มะนาวสี่หน่วยสี่ลูกยี่สิบ <laughs> มะนาวแพงกินของแพงครับวันนี้มะนาว <laughs> มะนาวกินของแพง ของแพงนี่ มาใส่บ่ได้ละแต่ความเปรี้ยวมัน มัน เท้าซื้อไอ้แบบสำเร็จมามันเปรี้ยวจริงแต่ มันบ่หอมมันบ่หอมมันบ่ได้กินมะนาว ครับใส่ลงไปเลย ลงไปเลย ใส่ลงไป แซ่บเด้ ได้ยังกินแรงเนาะแม่ดองทางสปปลาวได้ยังกินแรงเนาะ เมาละบ่มื้อนี้สงกรานต์ทางประเทศลาวเป็นไงม่วนบ่ อยู่ อยู่เล่นได้บ่ทางคุณอยู่อยู่ไทยเล่นบ่ได้อยู่ไทยบ่ได้เล่นเลย อยู่ทางประเทศลาวเพิ่นเล่นได้บ่เนาะ น้ำเปล่าน้ำเปล่า แม่ขอน้ำเปล่าได้ไหม ทิ้งเอาน้ำเปล่ามาให้ไหม
น้ำเปล่า
อืม
และ
นั่นเด้แม่บ่โจกอ่ะ
อืมกับตาครับ น้ำใส่สองหน่วยครับพริกสิบบาทบางน้ำสองหน่วยใส่ลงไปเลย
อืม
อ่ะครับแม่ บักนาวแป้นบานเฮาน้อยน้อย หอมหอมอีหลีบักนาวไอ้น้อยน้อยเปลือกบางๆหอมมันเป็นบักนาวแบบบักนาวโบราณเขาเรียกว่าบักนาวโบราณ นาวโบราณ เลย สูตรนี้ไปเฮ็ดเบื้องไหนแซ่บ แซ่บอีหลี
ไม่ขี่บอกปลาหมึกอันนี้ก็เขาออกแล้ว
บ่มีแล้วแม่มันมีแต่หนวดมันตัวน่ะโตนบ่มีแล้วน่ะมันมีแต่แขวมันนั่นแหละนะน่ะดำๆนะนี่นี่แขวมันน่ะ หนาวหอม หอมหอมมากๆหอมอีหลีอันนี้น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่าใส่นิดหน่อย ใส่นิดหน่อย บูมบูมมาบูมมาซิมมึงดูบูม มาซิมมึงน้ำจิ้มดู นี่ครับ น่ากินมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวได้เบิ้งเดี๋ยวแป๊บนึง ซิมเบิ้ง จิ้มซีฟู้ดโคตรข้ออันปัน ซิมเบิ้ง ยังไง ฮะ ได้หรือเปล่า ได้หรือพอเนี่ย ไปแล้ว เอาเลยวะ ยอดเลยมันหน่อย มันต้องเผ็ดเนี่ยมันต้องเผ็ดเปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยว แค่แบบ หอมมากๆเลยสุดท้ายก็ใส่ผักลงไปครับ ไปเลย ครับ ผักผักผัก หามีดบ่เจอ เอาไปเลยแซ่บหอมนัว <laughs> ของแท้
นี่คืออยู่หันก็ไปใส่ตรงนั้น
บ่บ่หลาย เบิ่งครับเดี๋ยวเบิ่ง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  อันปัน ครับแล้ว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 เรียบร้อยครับเรียบร้อย
นี่ใส่
อันนี้แม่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 ให้เบิ่งแม่ นี่แม่ครับ แม่เป็นกำลังเฮ็ดปลาหมึกอยู่ อันนี้แม่พัดบ่เดี๋ยวผมตามพริกให้อีก
สิพัดเด้อ
เดี๋ยวแหละเดี๋ยวที่มึงเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ เด็ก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  นี่ครับอันปันอันปันอันปันสวัสดีนะครับสวัสดีเร็วอันปันปันสวัสดีครับสวัสดีครับเร็วปันสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เมษาเนี่ยหลานเมษาอันปันสวัสดีครับ <laughs> มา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  เอาเอาตั้งให้เนี่ยตั้งให้เนี่ย นั่งแค่นั่งดิ นั่งเนี่ยย่างเนี่ยละเอาไปกินเนี่ยมานั่งเนี่ยอันนี้ก็ย่างอันนี้แล้วเขาก็ย่างอันนี้แล้ว กินข้าวกินข้าวนอกบ้านครับกินข้าวนอกบ้าน ไป ข้าวนอกบ้าน อันปันอ่ะ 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 อันปันงอนพอแล้ว <laughs> ไปแล้วครับ
โอ้นี่นี่นี่อ่ะ
ฝากติดตาม ครัวพ่ออันปันนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ
อ่ะนี่ไอ